โอ้ย สะออน สะออนดอกเห็ดครับ อู้ ดอกงาม เห็ดหน้าแหล้ดงนี้ครับผม ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็พาเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่าครับผม มาเมื่อวานนี่ก็พอได้แกงอยู่พี่น้องครับผม เห็ดหน้าแล้งเดือนมีนาครับ ออกห่างๆ เนาะครับเนาะ พอได้เก็บพอได้เล็ม เมื่อวานนี่ฝนตกมาหน่อยหนึ่งพี่น้องครับผม บ่รู้ว่าเห็ดมันสิออกบ่ จั่งใดก็ติดตามลุ้นนำกันครับผม ว่าสิหมานบ่เนาะครับเนาะ มากับน้องแพง แยกย้ายกันหาอยู่ตามนี้ครับ อู้ ดอกหนึ่งเห็ดหน้าแหล้ นี่ดอกงามๆ เห็ดน้ำหมากดอกหนึ่งครับ แป้งครับมัน เห็ดแป้งครับ บ่อนนี้เห็ดแป้งมันออก แต่ว่าฮอยเพิ่นเก็บแล้ว เหลืออยู่สองดอกครับผม อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดน้ำแป้ง แนมเห็นดอกหนึ่งครับ เห็ดหน้าแหล้ นี่ วันนี้วันอาทิตย์นะครับผม คนหลาย รถหลายหลายครับผมมื้อนี้ เก็บไปเรื่อยๆครับ หม่องละดอกสองดอก สองดอกเพิ่นนะครับผม อันนั้นฮอยเพิ่นเก็บนะครับ ฮอยเพิ่นเก็บไปใหม่ๆครับ ดอกบาน ขึ้นลาหน่อยหนึ่งนะ เอาอยู่ นี่ครับ สองดอก นี่ดอกหนึ่ง พอแล้ว ดอกใหญ่เลยครับ อู้ ทางหน้าพุ้นดอกหนึ่ง นี่ นี่ครับ ดอกใหญ่ครับ นี่ งามๆครับผม โอ้ แนมเห็นอีกดอกหนึ่งครับผม พุ้น นี่ อู้ ดอกงาม เห็ดนาแหล่ดงนี้ครับผม จะดอกใหญ่ๆ อู้ อีกสองดอก นี่ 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 นี่ครับ อู้ พุ้นดอกหนึ่ง สามดอก โอ้ นี่เด้อีก พ้อหมู่มันแล้วพี่น้องครับผม ดอกหนึ่ง ดอกบ่ใหญ่ปานใดครับ เห็ดเผิ้งนะ แม่นครับผม ผมมันเคยเกิดครับ มาเบิ่งมีอยู่สองดอก นี่ดอกหนึ่งทางหน้า ดอกตูมๆพุ้นน่ะ ใต้ใบไม้ แมงกิน ดอกหนึ่งกำลังเกิด ดอกหนึ่งครับผม อู้ <laughs> ดอก ฝนตกห้ำครับ มันเลยเปื่อย นี่หมู่มันอีกดอกหนึ่ง มีอีกสองดอก อีกดอกหนึ่งครับผม อยู่ทางในนี่ดอกหนึ่ง โอ้ อันนี้เป็นเห็ดกอ เห็ดกอส้ม เห็ดกอนาส้มครับอันนี้ มันมีหลายกอนะครับ กอแดง กอเขียวก็มีครับผม กอม่วงๆก็มี อันนี้สีส้ม นี่ ปกติก็ออกเป็นหมู่แล้ว แต่ว่ามีดอกเดียว เห็ดนาแหละ ดอกนี้ได้บ่นี่ โอ้ ได้อยู่ครับผม เปื่อยฝั่งหนึ่ง อุ้ย สองดอก นี่ครับ งามๆ นี่ เห็ดนาแหละกำลังเกิดครับผม เห็ดผึ้ง จักเพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งหยังอันนี้ก็ได้ จำชื่อบ่ค่อยได้ครับ แต่ว่าผมเอาไปกินแล้วครับ มันบ่ขมดอก นี่ครับ อีกจุ่มหนึ่งครับ ใต้ใบไม้ อันนี้ก็กำลังขึ้นครับ โอ้ ดอกน้อยก็มี อีกดอกหนึ่ง เออ เห็ดนาแหละเกิดอยู่หม่องนี้ นี่หม่องนี้ได้หลายดอกอยู่ครับผม แมงกิน โอ้ ขามันใหญ่ เอา นี่ครับผม พ้อเรื่อยๆอยู่ครับ เห็ดนาแหละ มื้อนี้มาแต่เช้าเด้ ถืกหม่องคนบ่ทันได้หาครับ อีกดอกหนึ่งครับผม อุ้ย สะออนเห็ดหน้าแหล้ ตัวนี้ดอกงาม โอ้โห ขาขาด เออ ขาดแท้อีหลี บ่เป็นหยังครับผม โอ้ นี่ดอกหนึ่ง เห็ดหน้าแหล้งามๆ เลยครับ ดอกงามๆ นี่ครับผม โอ้ย สะออน สะออนดอกเห็ดครับ พู้นน่ะ นี่ เห็ดหน้าแหล้มื้อนี้ น้องแพงก็ได้ครับ อยู่ทางพุ้น ดอกหนึ่งครับ หมู่มันใต้กกไม้นี่ เห็ดแป้งครับ สองดอก ดอกหนึ่งครับผม โอ้ พุ้นดอกบานอยู่ทางหน้าพุ้นครับ ข้างกกไม้พุ้น ดอกตูมก่อนครับผม มีหมู่บ่ ดอกเดียว นี่ครับผม ดอกบาน ดอกบางใหญ่ครับผม ดอกหนึ่งครับผม โอ้ เกือบหัก อีกดอกหนึ่งครับผม หม่องละดอก ดอกหนึ่ง เห็ดน้ำแป้งดอกหนึ่งครับผม ดอกจูม งามอยู่ครับ ดอกนี้ สองดอก ดอกนี้เปื่อยเลยครับนี่ เห็ดแป้ง อีกดอกหนึ่ง ขึ้นราแล้วครับ ดอกนี้ ดอกนั้นก็เฒ่า อู้ ขึ้นราครับผม บ่เอาครับ เห็ดแดงน้ำหมากครับผม ดอกน้อยๆ บางๆ นี่ผมเอิ้นเห็ดน้ำหมากนะ เห็ดกอมันสิดอกหมา คนหลายหลายครับผม ไปทางใดก็ตำเพิ่นครับ มื้อนี้ ขึ้นราเบิด โอ้ พี่เด็ด ดอกนี้น่าจะได้อยู่ครับ งามอยู่ครับ อันนี้เห็ดกอครับผม นี่ดอกแข็งๆ หนาๆ นี่ครับ มีหมู่ด้วยครับนี่ เห็นไหมครับ เนี่ย ก็มีหมู่บ่หลาย เห็ดกอแดง นี่ครับผม หมู่มัน พุ้นน่ะ โอ้ เสียดายเนาะ ขึ้นราครับผม ขึ้นราหมด มันขิวนะครับผม ไปกินอาจจะท้องเสีย พอแล้วครับผม เห็ดกอ โอ้ พุ้น ทางพุ้นอีกก็มีครับ เห็ดกอนี่แกงหวานครับ แซ่บ ดอกน้อยๆ อีกสองดอก ขึ้นเป็นหมู่ครับเห็ดอันนี้ ดอกนี้ เขียปิ่น นี่ หลายดอกอยู่ครับ เอ๊ะ มีแต่งามๆ ครับผม สีม่วง สีแดง สีขาว เอ๊ะ เห็ดกอแม่ ขึ้นหลายเบิดครับผม โอ้ นี่ นี่ ดีอยู่ เอาโลดครับ ดอกน้อยๆ อีกครับ โอ้ ได้อยู่อันนี้ ดอกนึง อ๋อ นี่ครับ หลายดอกเติบครับ หมู่นี่ เห็ดกอ เห็ดกอแดง หลายคนก็สงสัยนะครับ ลางเทื่อก็เอิ้นเห็ดน้ำหมาก ลางเทื่อก็เอิ้นเห็ดกอแดง นี่ครับ ก็สังเกต ฝั่งทางขวานี่เห็ดแดงน้ำหมากครับ ฝั่งทางนี้เป็นเห็ดแดงกอครับผม ให้เบิ่งทางล่างครับ ทางล่างนี่สปอร์เขาสิห่างกว่านะครับ แล้วก็อ่อนๆ บางๆ ครับ อันนี้ดอกแข็งๆ ครับผม นี่ อย่างดอกตูมนี่สังเกตง่ายๆ ครับ ดอกแข็ง แดงน้ำหมาก เห็ดกอแดง เอา นี่ ย้ายแล้วได้ครับ เห็ดหยังล่ะ
เห็ดหน้าแหล้
เห็ดหน้าแหล้ นี่ กะต่า โอ้ พอได้แกงอยู่ครับผม กินบ่เบิดดอกเนี่ย แกงบ่ใหญ่ครับ เอาละครับผม ก็คือสิพอส่ำนี้ครับ เดี๋ยวย่างหาไปทางนอกครับ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานเติบอยู่นะครับผม ได้หลายกว่าทุกมื้อ แต่ว่ามื้อนี้วันอาทิตย์ครับผม คนหาสิหลายนะครับ หลายกว่าวันปกตินะครับผม รถจอดเต็มมื้อนี้ เอา หาไปทางนอกครับผม นี่ครับ หม่องผมจอดนี่มีอยู่พุ้นคันหนึ่งครับ อยู่นี่อีกคันหนึ่ง อยู่พุ้นอีก จอดหม่องผมจอดพุ้นอีกสามสี่คันครับผม อันนี้แค่จุดเดียวนะครับ โอ้ บ่แม่นสามสี่คันครับ หลายกว่าสี่คันครับผม ครับผมสรุปผลงานของผมก่อนครับ ส่วนของน้องแพงก็ไปเบิ่งได้ในช่องฮักบ้านนานะครับ ของผมก็ได้ประมาณนี้แหละ ได้หลายกว่าเมื่อวานอยู่นะครับเนาะ เห็ดนาแหล่ครับผม เห็ดกอแดง เห็ดน้ำแป้งครับผม มื้อนี้มีแต่ดอกงามๆ เห็ดนาแหล่นี่ครับผม เอาถือว่ามันมาครับผม ถ้ามักก็ซอยกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตามครับ เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้ามื้อหน้าครับ สวัสดีครับผม ดอกงาม รถมอเตอร์ไซค์ก็เข้ามาเรื่อยๆ ครับผม